สบัสดี่ทนผู้ชมยินดีตอนหับสู่สองซาบันดงดอกไม้นะมันี้ซาบันดงดอกไม่พามาเขาสวนเก็บหมักแตงสวนตัวเองยุ่แต่ว่าบอได้มาเขาจักเถื่อโอ้ตายเด็ดเด็ดเสื่อมแตงใท่มักแตง่เห็นมีผมอ่ะ เหงอลีอ้าวบักแตงขวัญมันรุดเลยได้หนาไผ่ายฮะอ้าวบุเอาบ่อตัวนี้นี่ท่านผู้ชมบักแตงขวัญมันรุดเลยเจ้าเจ้าบีดบองอย่างนี่หูหอมเด้อ mặc đen nội cho bảo ăn phải ừ. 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 chắc rồi, là... dạ cả ăn, dạ cả ăn, ăn mì ăn cá bột, cả sẹp, có được ăn, mặc đen, có cho bưng nè phải không sẽ thế sai ừ. nạp hạt, suu hẹp, khán áp, bít bọ, bít ừ. tên nha, ừ. à bọ, tên tên nha, mày เอาว่าเราพายมานี่เอาเมื่อผมเนาะมันจนแตกฮะนี่เอาดูบุ๋มเอาเอ้านี่มันแตกเอะไรนี่เนี่ยเจ้าก็มาเบิ่งดินี่เร็วๆห่อนี่นี่เออเราไปได้เขาสวนบ่อสุภาษิต เขาถือมาจะก็ถือมื่อป่ะเออแต่ว่าจังสันแหละก็เท่าเหือจะตกใส่โทรศัพท์จะพไปความมันหอนไว้ไว้พาทำมาสุมมาส้มสวนเนี่ะเด็ดอะไรมางนี่บอกเอาบอกบอทันซุกบอกมา

เด้นอ yeah, <Ừ. S 1> well, ่ะพายมาเบิ่งหมาอีกอือเอาตีนเด้เหยียบเบิ่งนะควบสัวว้าหอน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 เด้นอ่ะพายมาเบิ่งมาในน้าหนิอย่ามันเห่าทิ่นี่อือนี่นี่อยู่ในป่าตัวนี้นี่ <laughs> Bia bữa đúc. Sao kia là cứ... Thưa ở đó. Ừ, Thưa ở tôi là nào chứ ừ. Ui, đúng không Họ à, sẽ ăn mặc đen nằm nôm này tham bố xung Xẹp đấy mặc đen này Đi kiếp khờ đi tìm cả tà Mưa ngọc Thang ổ Tham bố xung đi hừa là dạng đây anh cái đắm bạn. À, bạn đi Tại ừ. thảo dung mùa bát đi thảo đây, mùa dang nơi dung mùa dung gì hảo dịp bát gạo mùa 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 ปะป๊าฮะนี่กินบันคนหิวอืมหาเป็นเพียงอะ Sí, Diana. ¡Quiero una! ดน้องน้คะน่ะออ thank you